ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักและฮักแพงสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็น้าวีก็มาพามาเที่ยวครับในวัดโกกากเนาะครับเนาะจังหวัดสมุทรสาครเนาะครับเนาะนี่ก็น้าวีก็อยู่บน อ่าเทิงนี่แหละครับบริเวณชั้นชั้นสามนะครับของ อ่าวัดโกกากนะครับส่วนเหลียวไกลๆกันนี่มันพู้นล่ะครับแม่น้ำท่าจีนเนาะครับเนาะอ่าพู้นล่ะก็สิแม่นฝั่งทางสมุทรสาครเนาะครับเนาะ วัดอิหยังล่ะ อ่าธรรมหาชัยบ่ครับอ่าฝั่งนี้ก็สิแม่น อันนะครับ แม่กลองบ่พี่น้องเอ้อบ่แม่นแม่กลองมันท่าฉลอมซั้นดอกเนี่ยนี่แม่นเรือข้ามฟากเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องทางท่าฉลอมนะครับเพิ่นก็ข้ามมาฝั่งทางนี้นะครับอ่าพู้นล่ะไปไกลๆพู้นล่ะไปพู้นนะครับก็สิแม่น พู้นล่ะไหลลงทะเลเนาะครับเนาะอ่าทางพู้นล่ะ นี่ครับทางขวามือก็สิแม่นทาง ท่ามหาชัยนะครับท่าฉลอมทางนั้นเนาะ นี่ฝั่งที่เห็นนะครับเนาะก็แม่นท่าฉลอมนั่นเอง อ่าฝั่งที่น้าวียืนอยู่นี่ก็คือเทิง อ่านี่ครับบริเวณวัดโกกากเนาะครับเนาะนี่ มาปีกายเนี่ยให้ถอดรองเท้านะครับมาปีนี้บ่ต้องถอดนะครับ ก็ย่างขึ้นสบายสบายเลยนะครับ แต่ผู้เฒ่าก็สิเมื่อยแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องมันชันเนาะ อ่า สูงนะครับเนาะ ขึ้นไปก็ ไม้สักล้วนๆครับพี่น้องครับ ได้ยินว่าเสาแต่ละต้นเนี่ย เป็นล้านนะครับเฉพาะเสานะพี่น้องเนาะ เสาไม้สักล้วนๆครับพี่น้องครับ บ่แม่นธรรมดาครับบ่แม่นเท็จโป้ปดมดเท็จนะครับคือเรื่องจริงนะครับเนาะอันนี้ก็สิแม่นบริเวณอ่าชั้นสูงสุดนะครับของบริเวณวัดโกกากนะครับ ศาลาไม้สักนะครับ เนี่ยข้างหน้าก็สิแม่น อ่าซุ้มให้ถ่ายรูปนะครับเป็นรูปหัวใจนะครับ ยื่นออกไปอ่าก็สิแม่นสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะยื่นออกไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับเนาะพี่น้องเห็นในกว้างๆเนี่ยบ่แม่น ทะเลพี่น้องเนาะแม่น้ำท่าจีนครับนะครับ ฝั่งขวามือที่ไปก็สิแม่นพู้นล่ะครับทาง มหาชัยนะครับ ตรงข้ามไปก็สิแม่นท่าฉลอมนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็สิแม่นวัดนี่แหละครับวัดโกกากนะครับเนาะ ศาลาไม้สักก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่าระยะตอนนี้ก็บ่ทันแล้วเสร็จนะครับลงทุนไปแล้วก็ร้อยกว่าล้านว่าซั่นเนาะ ได้ได้นายวีได้ยินอ่าวิทยากรวัดเพิ่นเว้านะครับเนาะประมาณร้อยล้านแล้วนะครับในขณะนี้นะครับเนาะยังสร้างไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่า นี่นะครับนี่คือบริเวณสกายวอล์กพี่น้องที่ยื่นออกไปนะครับ อ่านั่นเห็นเรือไกลๆกันก็สิแม่นเรือข้ามฟากเนาะครับ มาจากทางอ่าท่าฉลอมนะครับเนี่ยเพิ่นก็สิมาเที่ยวนี่แหละครับวัดโกกากนะณตอนนี้ก็คนบ่ทันหลายพี่น้องแต่ว่ามื้อแลงอะเริ่ม สามสี่ โมงอะฮะนักเรียนเลิกหรือว่างานเลิก คนอัตตานาราชอย่างแน่นอนนะครับก็อย่างปีกายคือกันนะครับปีนี้ก็สิคือกันนะครับเนาะ เดี๋ยวน้าวีก็สิพาไปเบิ่งนะครับบริเวณวัดนะครับแล้วก็ไปเบิ่งในบริเวณการจัดงานนะครับโซนกว้างๆนะเพิ่นก็ให้ขายของขายหยังนะครับเนาะบูธขายของต่างๆนานาก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะ ก็บ่ว่าหลายใจห่างพี่น้องแล้วก็เบิ่งบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับเนาะยาวๆไปกับน้าวีเลยครับวัดโกกาก สมุทรสาครครับพี่น้องครับ
ก็จะมีบรรดาพี่น้องนั้นเดินทางกันมาเยอะ นะ ผ้าป่าลอยฟ้านะ ก็ยังมีบรรดาพี่น้อง แต่ก็ยังร่วมกันติดกันอยู่นะผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ หรือว่าผ้าป่านะ ผ้าป่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนั้นช่วงนี้อะไรย้อยห้อยระยะสวยงามกันเลย นะเพราะฉะนั้น
ครับผมก็สำหรับงานเพิ่นก็จัดขึ้นประมาณวันที่ อ่า สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มกราคมนะครับเนาะ สำหรับมื้อน้าวีมานี่ก็แม่นมื้อวันที่สิบสามเนาะครับเนาะ มหรสพมื้อนี้ก็สิแม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองเนาะครับเนาะ ก็หลังจากนี้ก็สิมีแต่หมอลำใหญ่ๆนะครับทางภาคอีสานเรานะครับแม่นหมดนะครับ บ่ว่าสิเป็นปฐมระเบียบ บอยศิริชัย นกพงศกร เสียงอีสาน หรือว่าหลายๆคณะล่ะครับที่หมอลำใหญ่ๆนะครับก็แม่นมาเบิดนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นคิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะมื้อแลงพ้อกันครับสำหรับสาวน้อยนะครับแฟนๆสาวน้อยเพิ่นก็อย่าลืมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับฟรีครับพี่น้องครับ มหรสพทุกอย่างฟรีนะครับเนาะ ก็บ่ฟรีแต่อาหารการกินนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ นี่แหละครับเนี่ยข้างล่างเนี่ย เพิ่นกำลังอ่า เฮ็ดเวทีนะครับสาวน้อยสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ สำหรับแฟนน้องอุ๋งอิ๋งอ่ามื้อแลงก็บ่พลาดนะครับมานะครับนี่กำลังตั้งเวทีเรียบร้อยนะบ่ทันเรียบร้อยพี่น้องกำลังตั้งเลยนะครับเนาะนี่นะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ้อกันมื้อแลงนะครับเนาะ อ่าส่วนกิจกรรมต่างๆอ่าสวนสนุกจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับข้างในนะครับเดี๋ยวน้าวีก็สิพาไปเบิ่งช่วงท้ายๆคลิปนะครับเนาะสวนสนุกนะครับ อ่าบ่ลืมตื้มตั้มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับประมาณบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงนะครับเนาะ ก็น้าวีก็สิเว้าส่ำนี้ครับพี่น้องก็ไปบรรยากาศยาวๆรวมๆนำกันเลยนะครับเนาะพี่น้องเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เราก็เรามีหลังคามีบ้านอยู่มีที่อาศัย นะแต่ยังไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง เราก็มามองซื้อที่ดินกันไว้หน่อยนะ ซื้อที่ดินเอาไว้เป็นสินเป็นทรัพย์รองรับในพระพุทธศาสนา นะหรือว่าเอาไว้ให้ นะ บารมี จะมากจะน้อย จะเล็กจะน้อยเราก็ทำกันไป หรือว่าท่านใดจะทำบุญในแผนกที่ดิน ทำบุญในแผนกที่ดินนะจ๊ะคุณพี่ชาย คุณพี่สาวเมื่อท่านได้เดินทางกันมาแล้ว เราได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ที่ดินด้วยกัน แผนกที่ดินด้วยกันนะครับ ขอเรียนเชิญได้เลยซึ่งทางวัด
ให้นั่งกันยาวๆนานๆไปเลยชั่วโมงนี้ เข้ามาเลยครับนักเรียนนักศึกษาเรียนเชิญ อยากจะนั่งมิวสิกเอ็กเพรสซื้อบัตรหน้าเรือไวกิ้งครับซื้อบัตรหน้าเรือไวกิ้งนะครับ เอามาเลยนักเรียน อยากจะนั่งอะไรก็บัตรหนึ่งใบก็ให้สองรอบเหมือนกัน และยินดีต้อนรับเลยฮะท่าน อยากนั่งมิวสิกนะฮะซื้อบัตรหน้าเรือไวกิ้งครับหรือซื้อบัตรหน้าสไปเดอร์แมนก็ได้ฮะ เรียนเชิญและก็ยินดีต้อนรับนะครับ
อายอกันลงไปไปเล่นมันเด้งเด้งเด้งโอ้
มาถึงกันแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนนักศึกษาครับหนุ่มโรงงานสาวโรงทองหนุ่มหล่อสาวสวยและคุณหนูคุณอา
Dig it up, dig it up, dig it up.
จัดสรรไปเลยครับเลยครับจังหวะแรกๆรอบแรกๆครับแต่เริ่มลงตกตรงนี้ครับ
ยาบ
ซื้อบัตรหนึ่งใบครับมาใบสองรอบมอบให้นั่งกันแบบยาวๆนานๆไปเลย ชั่วโมงนี้ทีมงานเราแถมให้ชั่วโมงนี้ทีมงานเราแถมให้ เรียนเชิญได้ยินดีต้อนรับ อยากนั่งสไปเดอร์แมนยังว่างนะครับสไปเดอร์แมนยังว่างนะฮะ หรืออยากนั่งเรือไวกิ้งต้องมารอรอบใหม่ฮะอยากนั่งมิวสิกครับซื้อบัตรเดินฮะเข้าสู่ด้านบนเลยยินดีต้อนรับนะฮะบัตรหนึ่งใบครับมาใบสองรอบเลยนะครับยินดีต้อนรับนะฮะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับร่วมสนุกกันได้นะครับทุกเพศทุกวัยเลยมาเลยจ้ะ เชิญเชิญ ว่าไงหนุ่มนักเรียนสอนนักศึกษาครับแวะเวียนเรียนเชิญกันแล้ว ซื้อบัตรหนึ่งใบเอาไปสองรอบทุกเครื่องเล่นเลยฮะยินดีต้อนรับนะฮะร่วมสนุกกันได้นะครับทุกเพศทุกวัยครับไม่จำกัดเพศครับไม่จำกัดวัย เชิญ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  อ่ะด้านหน้าใครจะไปเรือไวกิ้งครับขึ้นมาเลยฮะ ไปว่านักเรียนขึ้นมาเลย เล่นเชิญนะครับหนุ่มๆสาวๆครับนักเรียนนักศึกษาครับมาดูให้น้องครับมาเร็ว ซื้อบัตรหนึ่งใบครับมาไปสองรอบสองรอบ ชิคกี้พาย
Later.
มิวสิกยังรอนะครับสไปเดอร์แมนยังว่างนะครับใครจะไปกับเรือเมื่อกี้ครับรอรอบใหม่สักครู่ เรียนเชิญพี่น้อง
Yeah, me, get me, get me, go. Uh, uh, uh.
เล่นตัวคนได้นะครับตัวไม่ได้ไหวอะไรยินดีต้อนรับฮะ
ลง ลงลงลง อ่ามาเลยฮะเหลืออีกสองคันสุดท้ายแล้ว
ในท่านที่แพ้แปดหนูนะครับของแท้ก็ต่อก็ยึดตัวแท้นะครับแล้วก็ตรวจสอบโดยเจ้าภาพอยู่เต็มที่แล้ว
เอาคันเดียวคันเดียว
น้องหนูได้คิดหาลูกสุดหล่อนะฮะตีบอลมาเดียวนะครับ ลูกที่เสียงดังด้วยปวดใจด้วย
อ่ารอบต่อไปซื้อบัตรซื้อตั๋วรอไว้เลยนะ เราเปิดให้บริการกันแล้วนะครับ อ่าในสนามจัดทรงไหนแล้ว เสียงอยู่ไหนเสียง อ่าหน้าสนามซื้อบัตรซื้อตั๋วรอไว้เลยนะ อ้าวไหวหรือเปล่าในสนามไหวหรือเปล่า เอ็นจอยเข้าไว้คึกคักเข้าไว้ เสียวเสียว อ่ะโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุด
ท้าย อ่ะขอบคุณมากมายนะครับสำหรับรอบนี้ฮะเวลาหมดครับรถจอดไป มานั่งแล้วชูบัตรชูตัวไว้เลยนะ เดี๋ยวพนักงานจะให้บริการนะครับ